แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉัน
สวัสดีทุกคนนะครับอะตอมเองครับวันนี้พามาเที่ยวบ้านอีกรอบแล้ว วันนี้มาพร้อมกับ RENNGLASS นะครับวันนี้จะพามาดูห้องทำงานของเราครับที่ RENNGLASS ดูแลเรื่องกระจกให้ทั้งรอบห้องเลยครับ เจ้าของเขินกล้องครับอยู่ด้านซ้ายนี้นะฮะจะเข้ามาไหมครับไม่แน่ใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นคนเดียวที่ผมเขินที่สุดที่ผมเจอเลยครับมาก
ผมเห็นเทปคนอื่นนะพูดแบบพูดเก่งมากเลย
ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่อะตอมพาเพื่อนๆแนะนำหน่อย
ได้เลยได้เลยจริงๆห้องนี้ต้องบอกว่าทีแรกอะมันดีไซน์มาเพื่อจะเป็นห้องควรจะเป็นห้องทึบเพราะมันเป็นห้องทำงานที่เกี่ยวกับเสียงใช่ไหมต้องเลือกเอาระหว่างฟังก์ชันที่จะแบบเสียงดีมากๆแต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยเรื่องดีไซน์ที่มันอาจจะหายไปความโปร่งความสวยงามก็หายไปสุดท้ายก็จบกับใจตัวเองครับว่าเราจะไปกันต่อก็จะเป็นกระจกแบบนี้เป็นการกั้นห้องที่เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วพอลองมาใช้เนี่ย happy มากๆเพราะว่าอย่างแรกเลยคือมันสวยครับเรื่องความทนทานก็ไม่ต้องเป็นห่วงผ่านแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
รอบใหญ่เมื่อต้นปีมาด้วยกันแล้วก็ถือว่าไม่เป็นไรเลยครับสบายมากห้องนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้จบงาน 100% ที่เนี่ยมันจะเป็นห้องคิด demo คิดงานขึ้นไอเดียเพลงเฉยๆเนี่ยบล็อกเสียงประมาณนี้แหละไม่ได้ต้องการมากกว่านี้ก็เลยตอบโจทย์ครับเราก็จะมาคลุกอยู่ในนี้นั่งเขียนเพลงนั่งขึ้นเพลงเป็นห้องที่ใช้บ่อยที่สุดแล้วก็พิมพ์ภรรยาเองก็ใช้ห้องนี้ด้วยก็เป็นห้องที่เรารู้สึกว่านั่งแล้วสบายนั่งแล้วก็ใช้เวลาอยู่ในนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
พี่ตอมใช้เวลาอยู่ในห้องนี้แต่งเพลง
ส่วนใหญ่ก็จะหยิบกีตาร์มาก่อนก็นั่งไปสลับไป2ที่เราก็จะเปิดเหมือนโปรแกรมทำเพลงทิ้งไว้แล้วก็นึกอะไรออกเราก็เข้ามาอัดแล้วก็เดินออกไปข้างนอกบ้างเอามองเข้ามามันก็ยังเห็นตรงเนี้ยคือด้วยความที่มันเป็นกระจกข้อดีอย่างหนึ่งของมันก็คือมันเหมือนว่าทุกห้องมันเชื่อมกันหมดใช่ไหมมันก็รู้สึกโปร่งสบายในเวลาเรามองไปมันก็จะโล่งไปหมดสบายตาสบายใจครับ นะ อ้าวอย่างเงียบสิเงียบสิ
<laughs> ยังไม่ออกเลยเขิน
<laughs>
ก็อย่างตอนแรกเนี่ยอย่างโจทย์ที่พี่ตอมให้ไว้อะเรามีโจทย์ว่าห้องเนี้จะเป็นห้องอัด ผมก็เลยแนะนำแบบว่าดูเป็นแบบเปลือยแล้วกัน มันจะได้ไม่ต้องมีเสาไม่ต้องมีคานกั้นสายตาอะไรอย่างนี้ โปร่งโล่งดู modern ที่สุด ทีเนี้ยส่วนเรื่องความหนาผมก็เลยแนะนำว่าเอาสัก10 มิลแล้วกัน ช่วยป้องกันเสียงได้ดีในระดับหนึ่ง ส่วนเฉดสีเนี่ยผมก็เลือกเป็นกระจกใสเพื่อให้มันโปร่งที่สุดอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็จะดูบางสวยเข้ากับการออกแบบส่วนอื่นของบ้านครับฝากลูกค้า RENNGLASS ทุกคนนะครับ ติดตามอัลบั้มใหม่ของอะตอมด้วยเพิ่งปล่อยออกไปครับชื่อ Recently Deleted นะครับแล้วก็มีอะไรก็มาหาคนนี้นะครับเรื่องกระจกครับ
นะครับขอบคุณพี่อะตอมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ เขาก็ทำกันเยอะ <laughs> เขาก็ทำกันเยอะ